สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้คำสั่ง Ubuntu นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ คำสั่งแรกคำสั่งไฟล์นะครับ ผมจะใช้ 3 ไฟล์นี้ในการทดสอบนะครับ พิมพ์คำสั่งไฟล์ ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็กด Enter ครับ คำสั่งนี้มันจะแสดงชื่อและรายละเอียดของไฟล์นะครับ คำสั่งที่ 2 ไฟล์ขีด b นะครับ คำสั่งนี้มันจะแสดงเฉพาะรายละเอียดของไฟล์นะครับ มันจะไม่แสดงชื่อไฟล์ครับ คำสั่งไฟล์ขีด m นะครับ มันจะแสดงรายละเอียดของไฟล์ทั้งหมด ครับ ก็จะเป็นข้อมูลของไฟล์นะครับ คำสั่งไฟล์ขีด c นะครับ คำสั่งต่อไป เป็นคำสั่งสร้างไฟล์ magic.mgc นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ magic ขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง man นะครับ คำสั่งนี้จะใช้ดูรายละเอียดนะครับ ของวิธีการใช้คำสั่งต่างๆใน Ubuntu นะครับ พิมพ์ man นะครับ ตามด้วยคำสั่งที่ต้องการดู มันก็จะบอกรายละเอียดของคำสั่งนี้นะครับ ว่ามีพารามิเตอร์ตัวไหนใช้ยังไงบ้างนะครับ ครับ ต่อไปเป็น man ขีด f นะครับ man ขีด f ก็จะเป็นบอกเฉพาะการใช้งานนะครับ ว่าคำสั่งนี้มันใช้ทำอะไรครับ ต่อไปเป็น man ขีด k นะครับ ซึ่งคำสั่งนี้มันจะบอก บอกรายละเอียดนะครับ เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่มีของคำสั่งนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรใช้ยังไงมีพารามิเตอร์ตัวไหนบ้างอย่างนี้ครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง du นะครับคำสั่งนี้จะใช้ดูขนาดของ directory นะครับ ก็พิมพ์ du แล้วก็กด enter เลยครับ มันจะบอกดูข้อมูลทั้งหมดในตำแหน่งที่เราอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็น du -ch นะครับ คำสั่งนี้จะบอกรายละเอียดเป็นเมกะไบต์นะครับ ก็จะต่างกันกับคำสั่งแรกนะครับ ต่อไปเป็น du -c นะครับ คำสั่งนี้มันจะแสดงเป็นกิโลไบต์นะครับ บอกรายละเอียดทั้งหมดของเราเป็นกิโลไบต์ครับ ต่อไปเป็น du -c แล้วก็ขีดขีด time นะครับ คำสั่งนี้จะใช้แสดงเวลาด้วยนะครับ คำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่ง wc นะครับ คือคำสั่งที่ช่วยนับนะครับ เราสามารถดูรายละเอียดของไฟล์นะครับ ได้ว่ามีกี่คำ กี่บรรทัด และมีจำนวนตัวอักษรอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยใช้คำสั่ง wc นะครับ ผมจะทดสอบโดยใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ เราก็พิมพ์ wc ตามด้วยชื่อไฟล์เลยนะครับ นะครับ มันก็จะบอกว่า มีจำนวน 3 บรรทัด 3 คำ แล้วก็ 20 ตัวอักษรนะครับ นี่นะครับ 3 คำ 3 บรรทัด แล้วก็ 20 ตัวอักษรนะครับ ถ้าเราต้องการดูเฉพาะจำนวนบรรทัดนะครับ แล้วก็พิมพ์ wc ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นจำนวนบรรทัดนะครับ ต่อไปต้องการดูจำนวนคำนะครับ นี่นะครับ ก็จะพิมพ์ -w นะครับ ก็จะบอกจำนวน 3 คำ ตามไฟล์ของเรานะครับ 3 คำ ต่อไปให้แสดงเฉพาะจำนวนตัวอักษรนะครับ ก็จะพิมพ์ wc c ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ enter นะครับจำนวน 20 ตัวอักษรครับ ครับผมคำสั่ง ping นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการทดสอบการเชื่อมต่อของระบบนะครับ พิมพ์ ping นะครับ ตามด้วย URL ที่ต้องการ ping ในที่นี้จะใช้ www.google.com นะครับ เรากด Ctrl C นะครับ เมื่อต้องการหยุด เราจะเห็นได้ว่ามีการส่งแพ็กเกจไปทั้งหมด 4 แพ็กเกจ แพ็กเกจที่ตอบรับ 4 แพ็กเกจ แล้วก็แพ็กเกจที่ล้มเหลว 0 ก็เราสามารถใช้ Google ได้ 100% นะครับ ต่อไปเป็นคำสั่ง ping -c นะครับ ตามด้วยจำนวนที่เราต้องการอยากให้ ping นะครับ ว่าในที่นี้ผมต้องการให้ ping ไป 5 แพ็กเกจนะครับ โดย ping ไปที่ Facebook มันจะแตกต่างกับคำสั่งแรกนะครับ ที่เราต้องกด Ctrl C หยุด แต่อันนี้มันเมื่อถึงครบจำนวนของมันแล้วมันจะหยุดเองนะครับคำสั่งต่อไปนะครับเป็น ping -i นะครับ ตามด้วยและเป็นระยะห่างนะครับ นับเป็นวินาทีในการส่งแพ็กเกจนะครับ เราจะให้มันห่างกัน 2 วินาทีนะครับ ในการส่งแพ็กเกจไปแต่ละครั้งครับ จะเห็นได้ว่ามันส่งไปช้ากว่าเดิมนะครับ กด Ctrl C นะครับ เมื่อต้องการหยุดครับคำสั่งต่อไปเป็นคำสั่ง ping -t นะครับ -t 1ซึ่งคำสั่งนี้มันจะช่วยลด TTL นะครับ คือจำนวนของเราเตอร์ที่มันผ่านลงทีละ 1 ตัวครับ กด Ctrl C นะครับ เมื่อต้องการหยุดครับผมขอบคุณมากครับ ที่รับชมครับ